เมื่อ The Economist สื่อดังระดับโลก ยกย่องให้ระบบสาธารณสุขไทย เป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดของโลก แถมยังให้เป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่นๆอีกด้วยนะคะ ตบมือสิคะรออะไร แล้วอะไรกันคะที่ทำให้ปังได้ขนาดนี้ คนไทยเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ คนไทยมีอายุขัยเฉลี่ย แปดสิบ ปี นานกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถมยังแซงหน้าชาติมหาอำนาจ อย่างอเมริกาและยุโรปอีกด้วย ถึงจะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ไทยบริหารจัดการงบประมาณด้านสาธารณสุข ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่าใช้จ่ายไม่บานปลาย แถมยังครอบคลุมการรักษาได้หลากหลายโรค ตั้งแต่สงครามเย็น รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบสาธารณสุขในชนบท จนทุกอำเภอมีโรงพยาบาล แถมยังส่งเสริมการกระจายแพร่ไปยังทั่วประเทศด้วยนะคะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลได้เปิดตัวโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกโรค ที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างง่ายขึ้น ระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ